สวัสดีครับ FC น้องนา
FC นุ่งขี่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่ขี่
เนี่ย
ขี่ออกดาขี่ดาขี่ออกดาขี่ลอกขี่ออกดา
อันดา
โคตรแล้ว
เลิกโรงเรียนทำอะไรคะเลิกโรงเรียน
โรงเรียนทำว่าขี่ออกดาขี่ออกดาขี่ออกดา
ฮะ
เลิกโรงเรียนก็เอาลูกแล้วกับขายของ
เหรอ มื้ออื่นก็หยุดแล้ว มื้ออื่นก็สำบายแล้วหยุดแล้ว
เดี๋ยวเรียน ครับเอาดู ตู้ก็เฮียงไฟบ่พอดิ
อันดาเป็นอะไร
เลยดับไฟแม่นไฟมันบ่พอมันเปิดแบบ
ทำอะไรลูก
ใส่ขอมันกันนะมันเป็นหยังคือขั้นลูก มันพยาธิบ่ ใส่ขอเบิ่งอันนี้มา โอ้
อันดาอันไปเรียหมดแดงไหม
หมดแดงอยู่ไส
หมด
มันแดงกัดบ่ลูก
ไม่หด
เช็ดออกเนี่ยปาก
ไม่โดนไง มาหมดแดงสม
<laughs> อี
หอมมือ
ว้าย ไม่หยังหรอ
พึ่งแบบพี่
ปูหยังปูเวท
รอนานมากรอ
อืม
ว่ามันคือใส่ของออ่างสิ
นานมากเลย
เอ้า เขียนภาษาไอ้น้องปูเป้มันเขียนภาษาลาว
ว่าเลย ไปสมไส้นี่ก็หายเลยนี่บ่เห็น
อืม
ยาเปาะ
เฮ็ดอีหยังคะ
นี่เตรียมนี่ก็แล้วเลยนะ เดี๋ยวย่ายแตงโมเอามาให้แล้ว
อืม
มีย่ามาให้แล้วไป
หนาวแล้ว
ยัง
ฮะ
อ้วน ขายของอยู่บ้านกับไปสอนนักเรียน อันใดสบาย
อยู่บ้านก็สบาย
สบายอยู่สอนนักเรียนเป็นจั่งใด
ต้องขี่
ก็
ออกดาขี่ออกขี่ออกดา
มันก็เฮ็ดตลอดเนาะไง
ขี่ออกดา
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีขี่คุณน้อง
ลูกจะกัน วันนี้มากินมะขอน้ำกัน
เราสิกินบัก
มักลำไยบ่
อยากกินบักลำไย
บ่แม่นได้ลูกบักขอ
เด็ก
ให้
อยู่ไสมื้อนี้
อยู่นะอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าแล้วพี่น้อง
บักลำไยแท้ๆอ่ะ
บักลำ แกให้ร้านเนี่ยมันเด็ด
ให้มันสิให้มันแจ๊ะ อ่ะเอาดินแจ๊ะ
นี่ยังไง
แจ๊ะ แจ๊ะเบิ้ง พ่อเอาใส่
เสียดายอันดาเอ้ย
เสียดายของแห้งไม่น้อย10 บาท
10 บาทได้นี่นับหน่วย
10 บาทนั่นนี่พี่น้อง เจ้ามันเกิดจาก
กินเลย
ดูบริกินมาขอกินมากระทิน
อันนั้นยังกับมือ
สิพาพี่น้องไปหาหน่อไม้ไปแกงอีกเนาะพี่น้องของมักของแสบ ตามมาเลยจ้า
ให้แกกินแค่นั้น
จ้าพังเลย
หกที่สองหกที่สองสิมาแสบจำหกที่หนึ่งมาต่ำแล้วผู้ต่ำที่สองมาต่ำต่ำแต่ผู้แสง
ข้อไปเลยก็
อยู่ใส่
เมื่อว่าไปตั้ง
ก็รู้ที่เขาน้ำดิ
โมมีนะ
ไม่เพิ่นพอบ่พูด
รับแจว
ไปเทศตามรถมาต่ำมาใส่มาใส่
เดิน
มีหน้าอยู่ใส่มีหน้านะ มีหน้า
โกทูเลยจ้ะ
หญ้าแล้วเนาะเพิ่นปลูกหญ้าไว้ ให้งัวแล้วก็ตัดไปให้งัว มีบ่ มันทันได้เกิดคือไดบุ นี่ไง สาวปูเป้ก็มักกินตะแกงหน่อไม้
โดดได้
บ่ปนกับหน่อไม้บ่หน่อไม้กับแจว
อาหารบ้านๆของดาวค่ะ
บ่แม่นว่าบ่มีแนวกินเด้ก็มีอยู่แต่ว่าหักมักกินแกงหน่อไม้ไปจังซั่น
สาวลาวมาแกงหน่อไม้
<laughs>
ไปเบิดละ มันคือเกิดแต่กอเดียว ไม่ชอบ
เลี้ยงง่ายเนาะจ้ะ ลวกผักไปจังซั่น เกิดนำบ่ทันแล้ว กินดูว่าซั่น แกงอาทิตย์หนึ่งแกงสามเทื่อ
ออกมาหน่อยไปฟังค่ะ
เดี๋ยวเราเอาตะไคร้ไปบ่
เอาเมื่อไป
เนาะเอามาไว้แช่ตู้ไว้
คุณก่อน
อ๋อ
ก่อนนี้มันอยู่มันอย่าอะไร
อ่ะมา เอาไปแช่ตู้ไว้จังบ่ได้ซื้อเนาะซื้อเขาก็5 บาท10 บาทพุ่นเด้
เออเหยียบไป ฝากพี่น้องเบิ่งโฆษณาให้ปูเป้แหน่เด้อจ้า คอมเมนต์ให้กำลังใจกันแหน่เด้อจ้า เอาตะไคร้เนาะ ตะไคร้ก็มีแต่หัวใหญ่ๆแต่สะอ่อน ในตู้ก็มีอยู่มัดหนึ่ง
บ่ มื้อนั้นได้ค่อยซื้อ
เออ
เอาไปไว้รถนะจังบ่ได้ซื้อเขา อยู่บ้านบ่ได้ปลูกเนาะคันอยู่นาปลูกนะอยู่นา
รถมาสีแล้วนี่
หน่อไม้จ้ะพี่น้อง
เอาไปปอกอยู่บ้านบ่
แม่น คือสิไหลนิดนึงค่ะ มันแก่
มันเกิดบ่ทันเนาะมันแก่
ไป กลับเลย กลับเลยบ่
เอาก็หมอนอนเอามาเลย
เออ ใช่โอ้
เร็วเนาะ
เออ
หน่อไม้บ้านเขามันก็อันนั้น
อีหยังบูแล้ว
อืม
อันหน่อไม้อันนออันขึ้นต้นเดียวต้นเดียวนั่นแหละ เก็บเอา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 แม่หน่อไม้เขาหนอซ้ำ
นี่ยางไว้ตะหัดเอาหอยไว้สิไว้ตะหัด
เอามีดมาพี่สิปอก
ตามมันอยู่ ไว้ข้างหลัง
น้องเบสไปใส่ล่ะ
น้ำมันเราเบียดเบียดให้หมดเนี่ย
การว่าท่านใส่
จอดเลยเราพูดกันบอกไง ไอ้สมัยอะไรลูกไผ่เนาะ เลี้ยมากกันอยู่เฮียนอยู่สั้นของเฮียนสันตัว บักเบียดนี่โอ้ยสุดยอด
ไปบอกแล้วบักเบดบักหนูมันก็ยังว่าไข่อยู่
บักเบียดนี่ตกใจ
บักเบดนี่เจ้มันก็ยังว่าพิการ
มันจะหนักกว่ากัน
อืมมันหูหยัง
มันบอกจักออกจากมันซ่าเอาเบียดไม่เห็นยัง